ครับให้ทุกท่านชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับ วันที่14 ธันวานะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้นะครับ ก็เทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกติแล้วก็ VIP นะครับ เด่นหลักร้อยนะครับ6 7นะครับ เด่นฮานอยนะครับ4 5นะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้เลยนะครับจะไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปไว้ด้วยนะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ จอนะครับ40นะครับ41นะครับ46นะครับ47นะครับแล้วก็49นะครับ51นะครับ53นะครับ56นะครับ57นะครับ แล้วก็59นะครับ ขอคลิปเข้มของทางชนะเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ก็ถ้าโฆษณาขึ้นมานะครับก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ